มะเขือม่วงนะคะ อันนี้เราจะเอามาผัดเนี่ย เอามาลวก ลวกน้ำให้มันสุกก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาผัด ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมเลย ผัดกระเทียมให้หอม หอมค่ะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไป ใส่หมูสับแล้วก็ผัดให้สุก ผัดให้สุกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติเลยค่ะ ใส่เต้าเจี้ยว อีกหน่อยก็ได้น้อย เออ ใส่ซอสฝาเขียว ใส่อิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยเพื่อให้มันรสสีสวย แล้วก็ผัดให้มันเข้ากัน ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ลงไป มาผัดให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสชาติก่อนนะคะ เลยค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติให้มันจัดๆหน่อยนะคะ เค็มๆหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือได้เลย มะเขือที่เราลวกไว้ ใส่ลงไปผัด ให้น้ำปรุงมันเข้ากับมะเขือให้มันอร่อย ผัดให้มะเขือดูดซับรสชาติเข้าไปสักพักหนึ่ง แล้วก็ใส่ โหระพาได้เลยนะคะ ใบโหระพาให้หอม ผัดโหระพาให้สุกนะคะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ผัดมะเขือยาว นี่เป็น เป็นมะเขือม่วงผัดนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ จัดใส่จานได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ?